คนเราเกิดมาคู่กับเวรกับกรรมมาพร้อมเวรกับกรรมอันเนี้ยยายจ๋าเชื่อ แต่กรรมดีที่เราทำ ในเวลานะคะหลายๆคนเนี่ย20 30 40 ปี มันควรจะจบได้แล้วนะจบกรรมนะการกระทำของเรานี่แหละพี่น้องขายิ่งถ้าวันนี้เราป่วยเราไข้เราสุขภาพสังขารที่ไม่มีความสามารถที่จะหาเงินได้เหมือนเมื่อก่อนเราก็ต้อง ทำใจเนาะปล่อยวางนะคะ ความห่วงความรักจิตสำนึกที่ดีในหัวใจแล้วถอยหลังมานะคะคิดถึงตัวเองรักษาตัวเองเนาะเพื่อให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต นะก็ขอให้ทุกคนเนาะมีสุขภาพที่แข็งแรงคนไหนเจ็บป่วยอยู่ก็ให้หายเจ็บหายไข้นะคนไหนที่รู้สึกแย่ๆก็ให้ขอมีหัวใจทรงพลังรักตัวเองให้มากเด้อพี่น้องค่ะยายจ๋าก็ช่วยได้แค่เป็นกำลังใจ คนที่ผลักดันตัวเองได้ก็คือตัวเจ้าของเด้อป้าๆแม่ๆพี่ๆทุกท่านจ๋า เป็นกำลังใจจ้า